พระเยซูบอกว่าถ้าท่านทำกับผู้เล็กน้อย ก็ได้เหมือนกับทำกับเรา หัวใจของพระองค์คือหญิงม่ายลูกกำพร้าคนยากจนถ้าเราทำกับหญิงม่ายลูกกำพร้าคนยากจนถ้าเราได้แตะหัวใจของพระเจ้าพี่น้องนี่คือการเสียสละที่พระองค์ทรงโปรดปรานและพระองค์จะเทพระพรอย่างมากมายเราจะเก็บเกี่ยวอย่างมากมายกว่าที่เราได้หว่านออกไปเสียสละออกไปเราจะมีฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวมากกว่าฤดูกาลหว่านพี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหม มันยากในการเสียสละผมรู้มันยากเพราะว่าบางครั้งเรามีเงินจำนวนจำกัดแล้วมีคนที่จะต้องช่วยเหลือเราคิดเยอะแต่ท่านลองดู ท่านใช้ชีวิตอย่างนี้มาตลอดหลายหลายปีจนท่านอายุมากขึ้นอายุก็มากท่านมีประสบการณ์ ทุกวันเงินทองก็ยังไม่พอ แต่ท่านใช้วิธีการของพระเจ้าพี่น้องลองดู ที่วิธีการของพระเจ้าดูเหมือนมันว่ามันไม่เข้าท่าแต่ถ้าท่านทำ มันจะเกิดผล เห็นไหมเพราะว่าผลนั้นมาเป็นผลแบบไหนผลเหนือธรรมชาติ